เพชรยนต์สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแซมการเซลมันแก้วอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถในตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับ มาให้กับลูกค้าได้ดูกันนะครับ อยากรู้แล้วว่าเป็นรุ่นอะไรนะ บอกเลยว่าราคาโคตรถูกนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เซลมันแก้วด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ ช่วยกดติดตามกด See First ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะ มาวันนี้มาแบบสับๆอีกแล้วนะครับ เพราะว่าแสงกำลังสวยช่วงเย็นนะครับ วันนี้รถเยอะมากเพิ่งจะมีเวลาถ่ายนะ มาดูกับ Toyota Vios Gen 3 Minor Change สีบรอนซ์เงินรูน่าแบบนี้นะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรุ่น J นะครับ เป็นรุ่น J รุ่นต่ำสุด แต่มีความพิเศษซ่อนอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรนะครับ ด้านหน้าจะมาพร้อมกับ กระจังหน้านะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับ ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ ถ้าเป็นตัว J จะเป็นสีดำด้านจะไม่เป็นสีดำเงานะ แบบนี้เลยนะครับ แผงด้านล่างนะครับ แผงตัวระบายความร้อนก็จะเป็นสีดำด้านหมดเลยนะครับ ตามสไตล์ตัว J นะ ไฟหน้าจะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ หลอดเดียวนะครับ multi reflector นะครับ จะได้ด้านหน้าและด้านข้างด้วยนะครับ บอกก็เลยว่าขับรถตอนคืนนะไม่ต้องกลัวว่าจะมองด้านข้างไม่เห็นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบหลอดฮาโลเจนเหมือนกันนะครับ นี่รุ่นนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ บอกได้เลยว่าเฟี้ยวๆนะครับ มา ต่อกันด้านข้างนะครับ ดูช่องไฟฝากระโปรง หรือว่าดูเส้นสายนะครับ ของแก้มซ้ายเนี่ยบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนนะครับ ยังมาพร้อมกับล้อแม็ก ขอบ 15 เดิมโรงงานนะ บอกได้เลยว่าตัว J เนี่ยจะได้เป็นล้อกระทะนะครับ แต่คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับ รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์แบบนี้เลยนะครับ ยางเป็นปี 2022 ดอกหนาดอกเต็มบอกได้เลยว่าใช้ได้อีกนานนะครับอ่ะมาดูซุ้มล้อกันหน่อยนะครับ ซุ้มล้อคันนี้นะครับ เป็นซุ้มล้อเดิมๆนะครับ โช้คเดิมจากโรงงานนะ ดูได้เลยไม่มีร่องรอยในการตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ มายังมีความพิเศษอีกนะครับคันนี้นะฮะตัว J แต่ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนี่เป็นไงฮะให้ดูเหมือนตัวท็อปไปเลยแบบนี้เลยนะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนเหมือนกันนะครับ มือเปิดประตูหรือว่าเส้นสายอะไรเนี่ยดูได้เลยนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ มือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่บางๆตามสไตล์ toyota นะครับ เดี๋ยวให้ดู สักนิดหนึ่งนะครับ ให้ดูซอกประตูด้วยนะครับ นี่ดูก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนก่อนนะครับ ซอกประตูก็เป็นซอกประตูเดิมๆนะครับน็อตยังไม่มีรอยขันเลยนะครับ นี่ดูได้เลยนะน็อตเดิมๆตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ฮะซอกประตูสวยๆแบบนี้เดี๋ยว แกะกระดูกงูให้ดูด้วยนะครับ นี่เป็นไงฮะ บอกเลยว่าเดิมสวยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวปาดนิดหนึ่งนี่ยังมีฝุ่นอยู่หน่อยๆนะครับ นี่ดูได้เลย เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับรับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับน็อตตัวประตูหลังไม่มีรอยถอดเลย แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ นี่ ไงฮะ สวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตจัดทรงขอบประตูนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวใส่ให้เหมือนเดิมก่อนนะฮะ อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ดูเส้นสายต่อไปเลยนะครับ ก็ตรงไม่มีเบี้ยวบูดเลยนะครับ นี่มาพร้อมกับไฟท้ายนะครับ แบบ LED แบบนี้เลยนี่ครับ LED นะครับ นี่ครับส่วนไฟเลี้ยวกับไฟถอยอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะฮะแล้วก็โลโก้ Vios ตา Toyota อยู่ครบนะครับ คันนี้ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดเลยนะครับ 2 จุดเลยแบบนี้เลยนะครับ นี่เดิมๆสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหลังให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหลังสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ดูว่า ตัวของ Toyota Vios เนี่ย ฝากระโปรงหลังเนี่ยจุได้เยอะแค่ไหนนะครับ มา นี่เป็นไงฮะ ดูได้เลยนะครับ ตามสไตล์ Toyota Vios นะ บอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยจุของได้เยอะมากนะครับ บอกเลยว่ากระเป๋าเดินทางเนี่ยมีขั้นต่ำ 4-5 ใบแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์กันสักนิดนึงนะครับ อุปกรณ์นะครับได้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือนะครับ แล้วก็เป็นล้อกระทะนะครับ ส่วนแม่แรงจะอยู่ที่ใต้เบาะคนนั่งนะครับ ครบๆแบบนี้นะ บอกได้เลยสีเดิมโรงงานนะครับ นี่ สวยๆครบๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงปิดฝากระโปรงท้ายกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ารถเดิมเป็นยังไงนะครับ นี่อ่ะปิดเบาไปนิดหนึ่งนะอ่ะนี่เป็นไงฮะอยู่แน่นๆแบบนี้เลยบอกได้เลยนะครับ ว่ารถคันนี้เดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับอ่ะมาดูกันด้านขวานิดหนึ่งนะครับ ด้านขวาเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ รับประกันโครงสร้างเดิมๆได้เลยนะไม่มีชนแน่นอนนะครับ ดูได้เลยไม่มีเบี้ยบูดนะครับ เดิมแท้แบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นไงฮะสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะดูได้เลยนะครับ ดูจากกล้องได้เลยนะครับ เพราะว่า เรามั่นใจในคุณภาพแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันด้านในกันสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับดูด้านในได้เลย นะฮะด้านในนะครับก็ยังเป็นสีเดียวกับ คือเป็นสีเบจดำแบบนี้เลยนะครับ นี่ภายในสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้ ปี 2017 นะครับ นี่แบบนี้เลยนะคันนี้ยังมีความพิเศษก็คือตัว J แต่ได้เป็นตัวกระจกปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ได้มาด้วยนะ นี่ไหมฮะเดิมๆสวยๆอย่างนี้เบาะผ้าเดิมสวยแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ที่นั่งข้างหลังอีกสักนิดหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะ นั่งหลังเนี่ย ไม่ค่อยได้นั่งเลยนะครับ นี่เป็นไงฮะไม่ค่อยได้นั่งหลังเลยนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ เบาะผ้านะครับ นี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับ ดูส่วนห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าขุมพลัง 1,500 ซีซีเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะดูได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเครื่อง 1,500 ซีซีตัวนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะครับ เป็นฝาสีขาวแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เดิมแท้แน่นอนนะ เครื่องเดิมนะครับ ดูได้เลยว่ายัง ตัวฝาเครื่องฝาบนเนี่ยยังไม่มีรอยเยิ้มของ น้ำมันเครื่องแม้แต่นิดเดียวนะครับ คานหน้านะครับก็เป็นคานเดิมสีเดิมโรงงานนะ บอกได้เลย ตัวกิ๊บล็อกไม่มีถอดนะครับน็อตยังไม่มีรอยถอดแม้แต่ตัวเดียวนะครับ อันนี้คานด้านซ้ายนะ แล้วก็แก้มด้านซ้ายดูได้เลยน็อตไม่มีรอยถอดแม้แต่ตัวเดียวนะครับ นี่น็อตฝากระโปรงดูได้เลยนะครับ ไม่มีถอดนะครับ นี่ฮะเดิมๆบอกเลยว่าเดิมๆนะเดิมๆเลยคันนี้ นะครับ นี่ ฝั่งขวาเหมือนกันนะครับ เดิมๆไม่มีรอยขันเลยนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยขันเดิมๆนะ ดู เป็นไงฮะ สวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ มาที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาสรุปราคาให้กับลูกค้าได้ฟังกันก็แล้วกันนะครับ สำหรับ Toyota Vios 1.5J 2017 นะครับ คันนี้นะ รถเนี่ยวิ่งมาประมาณ 200,000 กว่าโลนิดๆนะครับ แต่บอกได้เลยว่ารถวิ่งเยอะวิ่งน้อยเนี่ยไม่สำคัญนะครับ อยู่ที่ลูกค้าเนี่ยมีการดูแลดีแค่ไหนนะครับ แต่บอกได้เลยว่าคันนี้นะเซลมันแกวให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับ จาก 359,000 บาทนะครับ ใครดูคลิปนี้เอาไปเลย 20,000 บาท รับไปเลย 339,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับผ่อนเพียง 5,000 นิดๆนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะครับเพชรยนต์รถมือ 2 ได้เลยนะครับ ยังไม่พอนะครับ คันนี้นะเซลมแกยังมีของแถมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปาภายในนะครับ ขัดสีเซรามิกรอบคัน 2 ตัวนี้ 8,000 กว่าบาทให้ไปเลยนะครับ และยังมีประกัน warranty นะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 1 ปีนะครับ มูลค่า 5,000 บาทแถมให้ฟรีไปเลยนะครับ และยังไม่พอนะครับ แถมน้ำมันวันละลบ 1,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะ ได้ส่วนลดไม่พอนะครับ จองภายในเดือนสิงหา รับค่าน้ำมันเพิ่มอีก 500 เอาไปเลย 1,500 บาทนะครับ โปรโมชั่นดีๆ คุ้มๆ แบบนี้นะครับ เป็นไงฮะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างที่ขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เป็นไงฮะ ชอบแบบนี้นะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เซลมันแก้วด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตาม กดถูกใจที่ Facebook ของเพชรยนต์ด้วยนะครับ และรอบหน้าเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะเอารถอะไรมาให้ลูกค้า FC ทุกท่านได้ดูนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลากับเซลมันแก้วแล้วนะครับ ขอลาไปกับ teaser สวยๆกับ Vios คันนี้บอกกันเลยนะ อย่าลืมคันนี้มีส่วนลดนะ ถ้าดูจากคลิปนี้นะครับ ไปแล้ว